มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอุปกรณ์ล่าอาหารคือเก่า นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เฮากำลังสิไปล่ากุ้งกัน มีขวดพลาสติกแล้วก็ไม้เนาะเฮาสิมาเฮ็ดอุปกรณ์ล่ากุ้ง อ่ะเฮามาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดแบบใด แล้วสิล่าได้บ่เนาะ อันนี้ก็สิ เป็นมืออาชีพเพิ่นคือเก่า อยู่รถบ่ เอาก่อน เฮ็ดสามเนาะ เอ้า เฮ็ดอะไรวะเฮ็ดบ่ผ่านละ สามผ่านกันก่อนเนาะ มันอ่อน ได้บ่ สามคือเก่า ห้าตัวห้ามัน แสดงว่าบ่ผ่านนะกดพลาสติก ลงได้ไหมวะไม่เสียดินเสียหยา เสียงยังวะ ฮะ บ่ใช้โทรศัพท์ก่อนเอาคนจับสติ เอา มันเกี่ยวมันติดติด ได้บ่ หึ สามเปิด เอาดีๆกัน วิธีเฮ็ดก็บ่ยากนะ เอาขวดพลาสติกมาตัด ตัดนี่เนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่ทันอ่าบ่ทันเคยเฮ็ดก็เบิ่งไว้เนาะ สามารถนำไปใช้ได้ ตัดประมาณนี้เนาะ ประมาณคอมัน ตัดมาปั๊บ แล้วก็มาหงายทางนี้มันลง เอาทางฝามันลงแล้วก็เฮาก็สิทำการเจาะหู เจาะหูนี่ แล้วก็หูนี่ให้มันทะลุใส่กัน แล้วก็ไม้ที่เราเลาไว้ เราก็จะเอามาเสียบใส่ ปั๊บ เนี่ย แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว เราก็เอาหัวอาหารใส่ไปในนี่ เดี๋ยวตอนใส่จังเบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้เราก็มาหอดหม่องใส่กันเป็นที่เรียบร้อย เราจะมาเบิ่งวิธีใส่กันเลยเนาะว่าใส่กันแบบใด วิธีใส่บ่ยากพี่น้อง แค่เอาขวดน้ำมาวางใส่หิมน้ำจงดากมันไว้จักหน่อย แล้วก็ให้กุ้งพอให้กุ้งมันหายใจเนาะ แล้วเอาปากมันให้ถึงพื้น อุปกรณ์เราบ่มีหลายหลังปานใดเนาะมื้อนี้มีมีจักหลังก่อหกเนาะ มีหกหลังหลังหนึ่งใส่ไปก่อนล่ะ อันนี้เราสิมาเริ่มใส่หลังที่สองกันเราสิหาหม้องที่ว่าสิเป็นแปลนจักหน่อย แต่ว่าบ่แปลนแห้ง วางลงไป เนี่ย มันต้องเอียงมากมาย เนี่ย ขวดพลาสติกใส่หัวอาหารลงไป นี่เห็นปะมันต้องใส่หลายประมาณสิบกว่าเม็ด ขวดพลาสติกเขาจะเจาะเป็นเป็นหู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  เพื่อ ระบายอากาศ ไป หลังที่สาม กวาดขี้เหอะออกจังหน่อย วางลงไป คือเก่า เนี่ย ง่ายๆ วิธีใส่กุ้ง ผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปเฮ็ดเอาไปทำตามกะสามารถนำไป เฮ็ดได้เนาะ แค่วางลงไป ที่จริงเขาจะเสียบไม้แหลมๆลงขี้ดินนั่นแหละแต่ว่า อยู่นี่เพิ่นบ่ให้เสียบเพราะว่ามันเป็น ผ้ายางเขาใส่กันซึมไว้เขาก็เลยบ่ให้เสียบ ตอนนี้เขาก็ดักกุ้งเป็นที่เรียบร้อย ประมาณหกหลังเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงกว่าๆเดี๋ยวประมาณสี่ห้าโมงแลงเขาสิมายามเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน อ่าได้เวลายามกุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็ได้อยู่หนองที่เขาใส่กุ้งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ใกล้ๆกับใกล้ๆสิฮอดห้าโมงพี่น้องเขามายามหลังที่หนึ่งกันเลยว่า มันสิถืกบ่นะ <coughs> วิธียามกะ ง่ายๆยกมาหลดแล้วนี่ยกมาเลยนี่ โอ้โหเนาะ หลังนี้ผมซื้อว่าสินาอยู่ หลายเติบ ไปเข้าไปเบิ่งหลังที่สองกันเลย โอ้ อ่ะมาเบิ่งหลังที่สองกันเนาะ เออ อันนี้ก็บ่หลายปานใดแต่ว่า น้ำมันจะใสกว่า เนี่ยพี่น้องเขาก็เจาะหูให้ น้ำมันไหลออกแบบนี้ ไป เราจะไปเบิ่งหลังที่สามกัน หลังที่สามเป็นจังใดน้อ ถือกบ่น้อพี่น้อง บ่ถือกนี่บ่มีแนวกินแรงได้นี่ <laughs> อ่ามาเบิ่งหลังที่สามบาท <laughs> แค่แนวหนึ่งหลัง หลังที่ห้าหลังที่หก ไป เบิ่งหลังที่ห้าที่หกกันเลย อ่าหลังนี้ผมซื้อว่าจะมีแต่กุ้งน้อยเนาะ อืม อ่าพี่น้องเบิ่งพร้อมกันเลยนี่ ปั๊บ ยกขึ้นมา อ่า อันนี้แค่แน่น้อยนึง แต่ว่ากุ้งมันจะโตบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่ามันอยู่ใน ไอ้มันมันแปลนเกินไปเนาะ มันบ่มีหญ้ามันจะกุ้งใหญ่จะบ่มี แต่ก็บ่เป็นหยัง น้อยใครก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิบ่ตกน้ำบ่บาดนี้ อื้อหือ บ่เอา ไปทางใหม่ไปทางใหม่ อ่า ใส่ก็กล้าเสี่ยงจังได้จ้ะวะ พูนทาง อ่าเอามาลงนี้เลย อ่า หลังนี้คือสิบ่ผิดหวัง อ่ะถือว่าใส่ได้สำนี้พี่น้อง ไป สำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่ว่าบ่ทันเคยเฮ็ดเคยดักกุ้งกะอยากเอาไปเฮ็ดตามก็สามารถ นำไปเฮ็ดได้เนาะ แค่มีขวดพลาสติก ขวดน้ำยางเฮานี่แหละ แล้วก็เหลาไม้แหลมๆคือเฮ็ดให้เบิ่งกันล่ะแล้วก็ นี่นะพี่น้อง เนี่ยแล้วก็ปาด ปาดขวดแล้วก็หมุนทางปากมันลงแค่นั้นแล้วก็เจาะรู แล้วก็เจาะรูระบายอากาศนำ เอาหัวอาหารใส่สำหรับผู้ใดที่ว่าเคยเฮ็ดกะ หรือว่ามีวิธีดักแบบอื่นกะ อย่าลืมมาแนะนำกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้ ซ้ำนี่ละบ๊ายบายพี่น้องขอบใจหลายๆ